รายงานผลการปฏิบัติงาน สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์ ประจำเดือน มกราคม 2568 วันที่ 10 นางอัญญรินทร์ เอื้อมอุ่นรัก ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์ พร้อมคณะครูและนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์ ร่วมกิจกรรมแข่งขันกีฬาระดับโซนรักชะโนด ประจำปี 2568 ณ สกร.ระดับอำเภอสร้างคอม ในวันที่ 11 มกราคม นางอัญญรินทร์ เอื้อมอุ่นรัก ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์ และคณะครู สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์ ร่วมโครงการวันเด็กแห่งชาติ 2568 ณ อบต.ตำบลดอนกลอย อำเภอพิบูลรักษ์ ระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 มกราคม นางอัญญรินทร์ เอื้อมอุ่นรัก ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์ และคณะครู ร่วมโครงการอบรมพัฒนาบุคลากรด้านโครงงานวิทยาศาสตร์ และการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ณ โรงแรมนภาลัย จังหวัดอุดรธานี วันที่ 16 มกราคม คณะครู สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์ เข้าร่วมกิจกรรมงานวันครู ณ โรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี ระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 22 มกราคม นางอัญญรินทร์ เอื้อมอุ่นรัก ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์ พร้อมด้วยคณะครู สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์ จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ขับเคลื่อนหมู่บ้าน เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ไม่ขายเสียง ณ ตำบลดอนกลอย ตำบลบ้านแดง และตำบลนาทราย ระหว่างวันที่ 23 และวันที่ 24 มกราคม นางอัญญรินทร์ เอื้อมอุ่นรัก ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์ พร้อมด้วยคณะครูและนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์ เข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันกีฬา สกร.ประจำจังหวัดอุดรธานี ณ สนามกีฬากลาง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ จังหวัดอุดรธานี ในวันที่ 30 นางอัญญรินทร์ เอื้อมอุ่นรัก ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์ พร้อมด้วยคณะครู จัดกิจกรรมติวเข้มเติมเต็มความรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติ เอ็นเน็ต